สวัสดีค่ะ วันนี้กองการเจ้าหน้าที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ในหัวข้อ วินัยและการรักษาวินัย โดยในข้อ 5 หมวด 2 ของประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวน การลงโทษทางวินัย พุทธศักราช 2559 ได้กำหนดว่า ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องรักษาวินัยตามที่กำหนดเป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติไว้ในหมวดนี้ โดยเคร่งครัดอยู่เสมอ ซึ่งข้าราชการและลูกจ้างประจำขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ใดที่ฝ่าฝืนข้อห้าม หรือไม่ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่กำหนดไว้ จะถือว่าผู้นั้นกระทำผิดวินัย ซึ่งจะมีโทษด้วยกัน 5 สถานได้แก่ ภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือน ลดขั้นเงินเดือน ปลดออกจากราชการ และสุดท้ายเป็นโทษที่รุนแรงที่สุด คือไล่ออกจากราชการค่ะ ในส่วนของพนักงานจ้าง ในข้อ 48 หมวด 7 ของประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับพนักงานจ้าง ได้กำหนดว่า พนักงานจ้างต้องรักษาวินัยโดยเคร่งครัด ตามที่กำหนดไว้เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติ ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวน การลงโทษทางวินัย การให้ออกจากราชการ การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามประกาศข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนดไว้ ซึ่งพนักงานจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ใดที่ฝ่าฝืนข้อห้าม หรือไม่ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่กำหนดไว้ จะถือว่าผู้นั้นกระทำผิดวินัย โดยจะมีโทษด้วยกัน 4 สถานได้แก่ ภาคทัณฑ์ ตัดค่าตอบแทน ลดค่าตอบแทน และสุดท้ายเป็นโทษที่รุนแรงที่สุดคือ ไล่ออกจากราชการเช่นเดียวกันค่ะ โดยการกระทำความผิดวินัยมีอยู่ด้วยกัน 19 ฐานความผิดค่ะ ตอนต่อไปเราจะมาติดตามกันนะคะ ว่าฐานความผิดที่ 1 คือฐานความผิดเกี่ยวกับอะไร วันนี้กองการเจ้าหน้าที่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ